แต่ก็ชอบทำนะคะ เราก็ต้องทำไว้นะคะ เพราะเรามีที่มีทางนะคะ แล้วก็ ต้องทำไว้นะคะ ก็พอไล่แหละค่ะ ก็ทำพอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ
เลือก ให้ดูเนี่ยนี่ต้น
น้ำบ้านนอกบ้านนาเรานะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ มาเดินเลาะค่ะเลาะไรคันนานะคะ โอ้ยไม่ได้มา แต่ก็ชอบทำนะคะ เราก็ต้องทำไว้นะคะ เพราะเรามีที่มีทางนะคะ แล้วก็ ต้องทำไว้นะคะ ก็พอ
โนหิน
ต้นสโนหินวะซัน ไม่ใช่สโหนนะคะ
ไม่ใช่สโน
แต่ก็คล้ายๆสโหนนะคะ
สโน คล้ายๆสโน
แต่ดอกก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ดอกมัน หลายสิบปีมากนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้เราก็ ไม่ได้ค่อยได้ดูแลดีเท่าไหร่นะคะ รอบค่ะ เพราะว่า น้ำมาพอดีนะคะ วันที่มาทำนะคะ ฝนมากระหน่ำมาเลยนะคะ แล้วก็ต้องไถกบใหม่นะคะไล่เลยค่ะ ก็ทำพอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ
เลือก ให้ดูเนี่ยนี่ต้น
ก็ทำไว้พอได้กินแล้วค่ะ เหลือกินก็ขาย <laughs> เหลือกินก็ขายนะคะ <laughs> กินก็ทำนิดเดียว แต่เป็นสโนนะคะ สโนหิน นี่ค่ะ ก็ตัวทำลายต้นข้าวเราด้วยเลยค่ะ ไม่อยากให้ขึ้นเลยนะคะ ถ้าขึ้นมาก็ มาดูแปลงนาอีกแล้วค่ะ ก็โออยู่นะคะ ปีนี้ก็ทำสองรอบนะคะ ปีนี้เสียข้าวปลูกไปสอง มาดูแปลงนาอีกแล้วค่ะ ก็โออยู่นะคะ ปีนี้ก็ทำสองรอบนะคะ ปีนี้เสียข้าวปลูกไปสอง ก็โออยู่นะคะ แปลงนี้ก็กันค่ะ มาลุยน้ำกันนี่ค่ะ นี่เบิ่งสิค่ะน้ำลึกลึกลึกดีนะ ใส่กางเกงขากล้วยมา หลายสิบปีมากนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้เราก็ ไม่ได้ค่อยได้ดูแลดีเท่าไหร่นะคะ น้ำบ้านนอกบ้านนาเรานะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ มาเดินเลาะค่ะเลาะไรคันนานะคะ โอ้ยไม่ได้มาก็น่าจะโออยู่นะคะ
มันกว้าง
ปีนี้
หุ่นหอดหุ่น
มันก็แวกไปถึงเพื่อนๆพาชมทุ่งกันค่ะ โอ้ยคุณนายเลาะหน้าบัดนี้ <laughs> ขี้โต๊ะ
โนหิน
ต้นสโนหินวะซัน ไม่ใช่สโหนนะคะ
ไม่ใช่สโน
แต่ก็คล้ายๆสโหนนะคะ
สโน คล้ายๆสโน
แต่ดอกก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ดอกมันไล่เลยค่ะ ก็ทำพอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ
ให้ดูเนี่ยนี่ต้น
แล้วก็พอกินนะคะ ปีหนึ่งค่ะเหลือสัก5 สอบ 10 สอบก็กินไม่หมดแล้วค่ะ กินข้าวน้อย ไม่ถนัดกินข้าวนะคะ ถนัดกินอย่างอื่น น้ำบ้านนอกบ้านนาเรานะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ มาเดินเลาะค่ะ เลาะไรคันนานะคะ โอ้ยไม่ได้มา ก็ทำไว้พอได้กินแล้วค่ะ เหลือกินก็ขาย <laughs> เหลือกินก็ขายนะคะ <laughs> กินก็ทำนิดเดียวนู่นนะคะเนี่ยลงไปนั่นอีกไม่ใช่เหรอ นู่นอะลงไปถึงนู่นอีก
ลงไปถึงนู่นแต่
นะคะ แปลงนี้ก็ ประมาณ10แต่เป็นสโนนะคะสโนหิน นี่ค่ะ ก็ตัวทำลายต้นข้าวเราด้วยเลยค่ะ ไม่อยากให้ขึ้นเลยนะคะ ถ้าขึ้นมาก็สุดนู่นเลยนะคะ นี่ก็เป็น ทางเดินได้เนาะตรงเนี้ย เป็นลัดคูไป
มันว่านี่ใส่ปุ๋ยมันก็ซ้ำ
มาดูแปลงนาอีกแล้วค่ะ ก็โออยู่นะคะ ปีนี้ก็ทำ2 รอบนะคะ ปีนี้เสียข้าวปลูกไปสองเพื่อนๆพาชมทุ่งกันค่ะ โอ้ย คุณนาย เลาะหน้าบัดนี้ <laughs> ขี้โต๊ะ ทำ2 รอบเลยนะคะว้ายน้ำลึก สิบ่เปียกซะบ่ ปลาลุยน้ำนู่นนะคะเนี่ยลงไปนั่นอีกไม่ใช่เหรอ นู่นอะลงไปถึงนู่นอีก
ลงไปถึงนู่นแต่
นะคะ แปลงนี้ก็ ประมาณ10
โนหิน
ต้นสโนหินวะซัน ไม่ใช่สโหนนะคะ
ไม่ใช่สโน
แต่ก็คล้ายๆสโหนนะคะ
ไม่ใช่สโน
แต่ดอกก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ดอกมันเพื่อนๆพาชมทุ่งกันค่ะ โอ้ย คุณนาย เลาะหน้าบัดนี้ <laughs> ขี้โต๊ะ ก็โออยู่นะคะ แปลงนี้ก็ น้ำบ้านนอกบ้านนาเรานะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ มาเดินเลาะค่ะ เลาะไรคันนานะคะ โอ้ยไม่ได้มา มาดูแปลงนาอีกแล้วค่ะ ก็โออยู่นะคะ ปีนี้ก็ทำ2 รอบนะคะ ปีนี้เสียข้าวปลูกไปสอง มาดูแปลงนาอีกแล้วค่ะ ก็โออยู่นะคะ ปีนี้ก็ทำ2 รอบนะคะ ปีนี้เสียข้าวปลูกไป2 ไร่แล้วค่ะ ก็ทำพอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ
เลือก ให้ดูเนี่ยนี่ต้น
แต่ก็ชอบทำนะคะ เราก็ต้องทำไว้นะคะ เพราะเรามีที่มีทางนะคะ แล้วก็ ต้องทำไว้นะคะ ก็พอรอบค่ะ เพราะว่า น้ำมาพอดีนะคะ วันที่มาทำนะคะ ฝนมากระหน่ำมาเลยนะคะ แล้วก็ต้องไถกบใหม่นะคะ โอ้ยรกไปหมด
เบียดแย่งกินอาหาร
ดูนะคะ ทำสองรอบเลยนะคะว้ายน้ำลึก สิบ่เปียกซะบ่ ปลาลุยน้ำ ก็โออยู่นะคะ แปลงนี้ก็แต่ก็ชอบทำนะคะเราก็ต้องทำไว้นะคะเพราะเรามีที่มีทางนะคะแล้วก็ ต้องทำไว้นะคะ ก็พอแล้วก็พอกินนะคะปีหนึ่งค่ะเหลือสัก5 สอบ 10 สอบก็กินไม่หมดแล้วค่ะกินข้าวน้อย ไม่ถนัดกินข้าวนะคะถนัดกินอย่างอื่น สุดนู่นเลยนะคะ นี่ก็เป็น ทางเดินได้เนาะตรงเนี้ย เป็นลัดคูไป
ว่านี่ใส่ปุ๋ยมันก็ซ้ำ
โอ้ยรกไปหมด
เบียดเบียนแย่งกินอาหาร
ดูนะคะแล้วก็พอกินนะคะปีหนึ่งค่ะเหลือสัก5 สอบ 10 สอบก็กินไม่หมดแล้วค่ะกินข้าวน้อย ไม่ถนัดกินข้าวนะคะถนัดกินอย่างอื่น สุดนู่นเลยนะคะ นี่ก็เป็น ทางเดินได้เนาะตรงเนี้ย เป็นลัดคูไป
ว่านี่ใส่ปุ๋ยมันก็ซ้ำ
มาดูแปลงนาอีกแล้วค่ะ ก็โออยู่นะคะปีนี้ก็ทำสองรอบนะคะปีนี้เสียข้าวปลูกไปสอง ก็โออยู่นะคะ แปลงนี้ก็ เพื่อนๆพาชมทุ่งกันค่ะ โอ้ยคุณนายเลาะหน้าบัดนี้ <laughs> ขี้โต๊ะ ทำสองรอบเลยนะคะว้ายน้ำลึก สิบ่เปียกซะบ่ ปลาลุยน้ำ ทำสองรอบเลยนะคะว้ายน้ำลึก สิบ่เปียกซะบ่ ปลาลุยน้ำไล่เลยค่ะ ก็ทำพอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ
เลือก ให้ดูเนี่ยนี่ต้น
แล้วก็พอกินนะคะปีหนึ่งค่ะเหลือสัก5 สอบ 10 สอบก็กินไม่หมดแล้วค่ะกินข้าวน้อย ไม่ถนัดกินข้าวนะคะถนัดกินอย่างอื่น โอ้ยรกไปหมด
เบียดเบียนแย่งกินอาหาร
ดูนะคะ แต่เป็นสโนนะคะสโนหิน นี่ค่ะก็ตัวทำลายต้นข้าวเราด้วยเลยค่ะไม่อยากให้ขึ้นเลยนะคะถ้าขึ้นมาก็ แบบนี้นานมากแล้วนะคะหลายสิบปี แล้วก็พอกินนะคะปีหนึ่งค่ะเหลือสัก5 สอบ 10 สอบก็กินไม่หมดแล้วค่ะกินข้าวน้อย ไม่ถนัดกินข้าวนะคะถนัดกินอย่างอื่น ก็โออยู่นะคะ แปลงนี้ก็ไล่เลยค่ะ ก็ทำพอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ
เลือก ให้ดูเนี่ยนี่ต้นสโนหิน
ต้นสโนหินวะซัน ไม่ใช่สโหนนะคะ
ไม่ใช่สโน
แต่ก็คล้ายๆสโหนนะคะ
สโน คล้ายๆสโน
แต่ดอกก็คล้ายๆกันเลยนะคะดอกมัน ทำสองรอบเลยนะคะว้ายน้ำลึก สิบ่เปียกซะบ่ ปลาลุยน้ำไล่เลยค่ะ ก็ทำพอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ
เลือก ให้ดูเนี่ยนี่ต้น
รอบค่ะเพราะว่า น้ำมาพอดีนะคะวันที่มาทำนะคะฝนมากระหน่ำมาเลยนะคะแล้วก็ต้องไถกบใหม่นะคะ มาดูแปลงนาอีกแล้วค่ะ ก็โออยู่นะคะปีนี้ก็ทำสองรอบนะคะปีนี้เสียข้าวปลูกไปสองแล้วก็พอกินนะคะปีนึงค่ะเหลือสัก5 สอบ 10 สอบก็กินไม่หมดแล้วค่ะกินข้าวน้อย ไม่ถนัดกินข้าวนะคะถนัดกินอย่างอื่น แต่ก็ชอบทำนะคะเราก็ต้องทำไว้นะคะเพราะเรามีที่มีทางนะคะแล้วก็ ต้องทำไว้นะคะ ก็พอสุดนู่นเลยนะ